สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนเมษายนนะครับ ของผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูเดือนเมษายนเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่ใช้จะเป็นไพ่พรหมญาณนะครับ ไพ่ชุดนี้ ไพ่พลาสติก ไพ่พรหมญาณ นะครับ กล่องเป็นอย่างนี้ โอเค นั้นก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มกันก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ ค่าครูหรือว่าค่าดูดวงเนี่ยก็ตามกำลังของคนที่มาดูเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขหรือกติกาในการดูดวงเนี่ยเราอาจจะต้อง มีทำตามกฎหรือกติกาของผมสักนิดหนึ่งนะครับ จากเบื้องต้น แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการดูดวงก็ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ตามแต่กำลังของลูกค้าเลยแล้วแต่จะ จ่ายนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ เดือนเมษายนนะครับ ชาวราศีธนู โอเค ครบแล้ว สิบสอง ใบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็ยังมีปัญหานะครับ อย่างแรกที่เห็นได้เลยคือพญายมราชอยู่ในตำแหน่งของการเงิน พญายมราชในตำแหน่งการเงินเนี่ย ใบนี้พญายมราชมันเป็นไพ่ในเรื่องของเอ่อการมีปัญหาการสิ้นสุดในสิ่งที่เราถามถึง เพราะฉะนั้นการเงินของคุณผมมองว่าตรงนี้ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายที่คุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการเงิน ตรงนี้เนี่ยคุณควรใช้จ่ายอย่างพอเพียง ใช้จ่ายอย่างพอดี มันจะช่วยให้คุณเซฟได้ภายในเดือนนี้ และจะทำให้การเงินของคุณจากที่เคยมีปัญหาอยู่ มันจะมันจะได้ถูกในเรื่องของการถูกแก้ไขออกไป นะครับ ในเรื่องของการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พญายมราชอาจจะมีเขาเรียกว่าไงมีปัญหาในเรื่องของการเงินถึงขั้นลำบากเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินใบนี้ ถ้าคิดว่าจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรให้ดูว่าสิ่งที่เราลงทุนไปนั้นพอเพียงไหมหรือว่า เขาเรียกว่าไงได้ผลกำไรแบบชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับ จากตรงนี้ในเรื่องของการงาน การงานได้เป็นเทพธิดาแมงป่อง เทพธิดาแมงป่องในเรื่องของการงานเนี่ย ใบนี้เนี่ยเรายังต้องระมัดระวัง งานยังต้องอาศัยในเรื่องของการรอบคอบ การทำงานที่ค่อนข้างที่จะละเอียด เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำงานเนี่ยคุณอาจจะต้องมีสมาธิกับการทำงานนะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะคุณจะต้องเข้าหาคอยคอย support กับทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การพูดคุยของคุณนะสำหรับสำหรับเดือนเมษายนนี้นะ ส่วนลูกน้องเพื่อนร่วมงาน ผมมองว่าลูกน้องกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกัน เราอาจจะต้องคอยจ้ำจี้จ้ำไชลูกน้องเยอะหน่อย ถ้าเกิดคุณมีลูกน้องนะ ในตรงนี้นะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เพียงแต่ว่าจะมีเจ้านายมากำกับ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยกำกับ คอยดูแลในเรื่องของการทำงานมากหน่อย มากกว่าปกตินะครับ จากตรงนี้ ส่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักได้เป็น พญาราชสีห์ พญาราชสีห์ในตำแหน่งคู่ครองคนรักเนี่ยผมมองว่าเอ่อใบนี้มันเป็นไพ่ในเรื่องของการที่ว่าต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความรัก มันอาจจะมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องเลือก ที่เราจะต้องใช้ความคิด มีการยืดหยุ่นกันบ้าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ้างในเรื่องของของความรัก ถ้าเกิดว่าคิดอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าไปหาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาให้กับเขาเรียกว่าไง เจอคนเจอคนใหม่ๆเข้ามาตรงนี้ผมว่าก็ก็อาจจะยังไม่มี เขาเรียกว่าไงไม่มีเหตุที่จะต้องให้ไปนะครับ การเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับเดือนเมษายนนี้ นะครับ จากตรงนี้ส่วนในเรื่องของ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับ ในเรื่องของการเงินนะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับ ในเรื่องของการเงิน พระพิรุณเทวฤาษีแล้วก็ พระรามกับนางสีดา เพิ่มเติมขึ้นอีกสักนิดนึง โอ้ เรากลับไปไม่ได้แล้วเมื่อกี้ อืม สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงิน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรานะครับ ในเรื่องของการเงินเราอาจจะได้ส่วนแบ่งที่เราไม่เคยไม่เคยจะได้สิ่งที่เรายังไม่เคยได้มาก่อน อาจจะมีส่วนแบ่งกลับมาณช่วงตอนนี้ในเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนในเรื่องของ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการเงิน เบญจกัลยาณีเทพพฤหัสบดี เทพอาทิตย์ สิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการเงิน อย่าใช้เงินตามอำเภอใจฮะนะครับ อย่าใช้เงินตามอำเภอใจ นะ แล้วก็อย่าซื้อซื้อของสวยๆงามๆมากจนเกินไปจากตรงนี้นะครับ อย่าซื้อของสวยๆงามๆมากจนเกินไป แล้วก็ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไรควรศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะลงทุน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การที่ว่าคุณจะเสียเงินเสียทองไป แล้วจะได้มันมา คุณอาจจะเริ่มต้นทำอะไรด้วยตัวของคุณเองเป็นหลักอย่างเงี้ย ลองผิดลองถูกด้วยตัวของคุณเองก่อน มันอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากจนเกินไปก็ได้ หรือว่าการที่ว่าคุณหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนอื่น ตรงนี้คุณอาจจะต้องดูว่าเอ่อคุณหยิบยื่นให้มากน้อยมากเพียงไหน มันทำให้คุณเดือดร้อนหรือเปล่า อันนี้ยังต้องระมัดระวังไว้นะครับ ส่วนโชคลาภมีไหม โชคลาภพานบุญจากนางมโนรานะครับ พระเกศมงคลพระอินทร์ ถ้าจะมีโชคลาภผมมองว่าจะได้มาจากการเดินทางนะครับ ไปไหว้พระ ไป เอ่อ เขาเรียกว่าไง ไปถือศีล อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าโชคลาภมีไหม จากสามใบนี้ผมคิดว่ายังไม่มีเท่าไหร่ นะครับ ยังไม่มีเท่าไหร่ ถ้ามีอาจจะได้มาจากการเดินทางเป็นหลักนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการทำงาน พระรามกับนางสีดากามเทพ เทพพระอังคารงานเนี่ยอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการบุกเบิก การกลุยทาง การลุยนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะตัดสินใจทำอะไร ควรปรึกษากับเพื่อนร่วมงานให้ดี นะครับ จากตรงนี้นะ ควรปรึกษากับเพื่อนร่วมงานให้ดี แล้วดูว่า งานตรงนี้เนี่ยเพื่อนร่วมงานมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง นะครับ งานจะเป็นไปตามที่คุณวางไว้ เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้เลยนะครับ อาจจะได้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการทำงานนะครับ มีการให้ให้การช่วยเหลือในตอนที่คุณต้องการ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเดือดร้อนอยู่นะครับ ไม่ไม่ได้มีการแข่งแย่งชิงชิงดีชิงเด่นเหมือนเมื่อก่อน นะครับ จากตรงนี้ ส่วนในเรื่องของสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะ เทพธิดาแมงป่องเทพพระพฤหัสบดีเทพพระจันทร์ เทพพระจันทร์เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของความลังเลนะครับความไม่แน่ใจเทพพระพฤหัสบดีมีปัญหาอะไรควรที่จะเข้าไปขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอคำแนะนำจากผู้รู้แล้วก็งานเนี่ยยังต้องอาศัยในเรื่องของความระแวดระวังนะครับ ผิดพลาดได้แต่ว่าควรที่จะพยายามผิดพลาดให้น้อยที่สุด นะครับยังต้องระมัดระวังไว้เพราะว่างานเนี่ยใบนี้เนี่ยเทพธิดาพระจันทร์เอ้ยไม่ใช่เทพธิดาพระจันทร์เทพธิดาแมงป่องเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณผิดพลาดเนี่ยมันจะทำผลมันจะส่งผลร้ายให้กับคุณค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องระแวดระวังทุกอย่างนะครับจริงๆใบนี้เป็นไพ่ในเรื่องของการที่ว่าอย่าคิดมากอย่าเก็บไปคิดมากอย่าเก็บไปคิดหรือกังวลเก็บทุกๆเรื่องราวเข้าไปคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแปลได้หลายบริบทนะ ส่วน ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักพระแม่ปารวตีพระแม่อุมาเทพธิดาพระจันทร์ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วพระแม่ปารวตีเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีลูกหรือว่าแฟนของคุณ เป็นช่วงเขาเรียกว่าไง ช่วงที่โอบอุ้มคุณให้การดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีก็ได้นะครับจากตรงนี้นะ หรือว่าจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ก็ได้นะครับเทพธิดาพระจันทร์ส่วน สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องราวของความรัก เทพพระพฤหัสบดีพระอรุณเทพบุตรท้าวทัตตรสท้าวทัตตรสเนี่ยก็พูดถึงในเรื่องของการหึงหวงนะครับการให้อิสระกับคู่ครองบ้างนะครับเทพพระเทพพระพฤหัสบดีก็อย่าตีตัวออกห่างกันมากจนเกินไปนะครับอย่าปล่อยให้เขารู้สึกว่าเออเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวนะครับอยู่อารมณ์นะครับแล้วก็ทำงานให้น้อยๆหน่อยหันมาใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะครับในเรื่องราวของความรัก โอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับค่าครูแล้วแต่จะให้นะครับ สามารถแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับตามไลน์แอดที่มีให้อยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมีเงื่อนไข หรือข้อข้อเขาเรียกว่าไงถ้าเกิดคุณสนใจก็ลองแอดมาดูแล้วกันนะครับ โอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะงานยังค่อนข้างที่จะตึงมือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังการมีปัญหาการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี นะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นไปตามเป้าหมายตามเป็นไปตามแผนที่คุณทำนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเก็บมาคิดมากไม่ต้องเก็บมาใส่ใจสักเท่าไหร่แต่ว่างานของคุณจะต้องเน้นในเรื่องของความละเอียดรอบคอบเป็นหลัก โอเคนั้นก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ